เป็นครั้งแรกที่เราสิได้กินผลิตภัณฑ์ของคนไทยนั่นก็คือ <laughs>
ฮ้อน
สบายดีวันศุกร์ที่2เมษายนเนาะต้อนรับเดือนแห่งหน้าร้อนของปีเนาะแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศตืบตึ๊บตึ๊บฝนตกจ้า พายุเข้าเนาะสองก็เลิกหานมาแล้วก็บ่ทันได้กินข้าวสวยรู้สึกหิวๆก็เลยคิดพ้อ ได้ผลิตภัณฑ์หนึ่งมาจากประเทศไทยเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยเนาะและสองสิมาเฮ็ดซิมแล้วก็สิเอาไปให้อีแม่กินนำกันให้เลาซิมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราสิได้กินผลิตภัณฑ์ของคนไทยนั่นก็คือแท้แดนนี่เนาะเส้นข้าวปุ้นพี่น้องเขาเอิ้นว่าขนมจีนสำเร็จรูปพร้อมน้ำยาเนาะเป็นของไทยเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของป้าเพชรศรีหยังแหละแต่เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ดอกแต่ว่าสาวห้อง จัดมาเพื่อรับประทานเองเท่านั้นเนาะตอนนี้ยังค้างหน้าอยู่เนาะเตรียมสิลวก ตัวนี้มันกะทิเนาะ อันนี้คือปลาเนาะปลาคืออีหยังเด้ เพียงต้มน้ำให้เดือดฉีกซองเทลงจาน เทเส้นลงประมาณ35นาทีเติมน้ำซอส พอสมควรตามด้วยน้ำยา และใส่ผักแล้วซิมปรุงรสตามใจชอบโอ้ต้องใส่น้ำนำเนาะตัวนี้ ต้องใส่น้ำนำด้วยนี่อ๋อแสดงว่าเราต้องใส่น้ำคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นเจ้าของคิดว่ามันเป็นแห้งเด้นี่แท้ๆบ่แม่นเนาะต้องได้ใส่ทั้งน้ำแล้วก็ใส่ทั้ง ซอสนี่เข้าไปนำแต่ มันจะเป็นไปได้บ่ถ้าว่าเจ้าของอยากสิใส่ทั้งสองอันนี้เนาะพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดต้องมาติดตามเบิ่งนำกัน เดี๋ยวเรามาท่า3-5นาทีเนาะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวสองสิใส่เทิงน้ำกะทิกับน้ำไตปลาที่ปนกันเลยเนาะถ้าสิออกมาเป็นจั่งใดตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแรงเพราะว่าบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เพลมาจนฮอดเดี๋ยวนี้เด้ก็เลยว่ามีหยังก็สิกินไปเลยแหละว้าย
สิกินไปเลย
เส้นมันเริ่มนิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลย น้ำปลา ปนกันเลยเด้อนี่ทั้งน้ำปลาน้ำกะทิ โดยที่ บ่ฮู้เลยว่าจะออกมาเป็นจั่งใด <laughs> เป็นการฟิวชั่นเนาะการผสมประสานกัน บ่ฮู้ว่าถูกวิธีหรือบ่เด้อ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ โอ้หอมสมควรเด้อ ป้าพอแต่มาหอดพี่น้อง
ไก่แล่นมา
ไก่เต็มเลย ไก่มันออกลูกเนาะซุปนั้น เอามา เจ็ดโตก่อนเนาะเพราะว่าฝนตก ฝนตกวังแรกนี่กำลังฝนเศร้าเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเนาะก็แม่นอีหลีฟ้าหลังฝนแบบบรรยากาศดีอีหลีเย็นจากหน้าที่ว่าเมษาสิเป็นเดือนร้อนเนาะสุดท้ายก็เป็นเมษาเดือนหนาวแถมฝนรินอีกเตรียมโตไปหากบหาเขียดได้ นี่ เสร็จเบิดก่อนนี่สาว จะสินั่งบ่
บ่
เอาบ่นั่งบ่บ่นั่งบ่เสร็จได้นี่
ข้อยเป็นตากล้องข้อยบ่นั่ง
อีแม่อยู่ไสฮู้มีแสงตะเวนนำเป็นจิแหละ
ขนมจีนกะทิ
ขนมจีนกะทิเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยเนาะผลิตภัณฑ์โอท็อป ซึ่งมันมีน้ำปลากับน้ำกะทิเจอเอือใส่ปนกันเลย <laughs> บ่ฮู้ว่าน้ำปลาน้ำกะทิเป็นแนวใด รู้สึกว่าอาการหิวมันเฮ็ดได้ทุกอย่างหั้นนะ ชิมดูแซ่บบ่
อืม
ฮ้อน
จาง
จางบ่ตายคัก อีหลีนี่
แม่น จืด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 สิเฮ็ด
เออมันคือเป็นจืดๆวะ หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกวิธีบ่
บ่เท่แท้ๆ
เห็นในรูปมันก็เป็นแนวนี้เด้อแหละ ต้มบ่ถูกวิธีบ่ ย้านเฮ็ดบ่ถูกวิธีนี่เส้นขนมจีนเนาะเป็นเส้นข้าวปุ้น ปาติโต เออเป็นจางๆเนาะขนาดใส่เกลือเป็นนัวแล้วเดะ แต่เส้นมันนี่เหนียวนุ่มเนาะ ว่ารถไฟฟ้ากายแล้วเว้ย
อันนี้ร้อน
สงสัยว่าไฟฟ้าแตกแท้ๆเนาะเขามายามตู้แต่ละตู้เด้ เพราะว่า บางอย่างนี่ฝนตกฟ้าร้องแรงแล้วก็ลมพัดแรง เฮ็ดให้ได้ยินเสียงแบบคล้ายๆคือตู้ไฟมันมีการมัดหั้นนะแล้วไฟฟ้าก็ดับ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีรถไฟฟ้าเนาะเขาเจ้ามาจอบเบิ่งแต่ละเสาไฟแต่ละตู้เนาะว่าตู้ใดแตกตู้ใดที่เฮ็ดให้เป็นสาเหตุที่ ไฟช็อต
ความรู้มาหลายอัดแน่น
ความรู้มาเต็มๆค่ะทุกคนบ่มีสีเนาะ มันคล้ายๆแบบคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหั้นนะแต่ว่าตัวนี้เป็นอันนั้น ขนมจีนกึ่งสำเร็จรูปเออประมาณนั้น
กินไปกินมาก็จืดคือเก่า
จืดบ่ เขาออกใส่ยะกระโตกเลยบ่
กะโตบ่นี่ กะถาดไม้
เขาออกใส่ถาดเลยบ่ มันสิบ่หล่นบ่วะ
หล่น
หล่นแท้กินแบบนี้แหละ น้ำมัน ก็แซ่บอยู่ใด เฮาอันนี้เนาะ
แซ่บ
เนื่องจากว่าบ่เคยกินจักเทื่อขนมจีนนี่นะไตป่าขนมจีนป่าหยังนี่มันเป็นแนวใดเฮาก็เลยบ่รู้นะ ว่ารสชาติมันเป็นแบบนี้บ่หรือว่าเราต้มผิดวิธีอิหยังหั้นเดะ ว้า กินให้ถูกวิธีแท้ต้องสู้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 นั่นแหละ
อืม
ฮ้อนแท้ ในสวนบ่มีผักหยังมากินกับบ่
มีอยู่
มีผักหยัง
ผักหกแสก
โหแซ่บ มาเด้อ ไปเก็บผักมากินกับก่อน ล่าสุดพี่น้องได้ผักใหม่ๆมาจากสวนเก็บมาเดี๋ยวนี้เลย แม่มันจะเป็นจังไดลองชิมเบิ่งหั่น
อิหยังล่ะ
ขนมจีนเป็นของไทยนะข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
อีแม่ซิมเบิ่งเข้าไป
ซิมแล้วมื้อนั้นก็
มันเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยเด้เราต้อง
เอ้ามึงนั่งนี่
แล้วเขามาชิม
นี่บ่เข้ามาซิม
ได้มาแข่งนำพี่น้อง ตอนนี้มีมะแข่งอยู่สวนเฮา แล้วก็มีผักเซลารีหรือว่าผัก ตังสาย <laughs> มากินกับ
ผักตั้งสาย
แล้วเราก็ได้ผักบัวเนาะพี่น้องเนาะมากินกับมามื้อนี้เราสิกินแบบแซ่บๆนำกัน มื้อแลงบ่ต้องกินข้าวก็ได้ ซิมเบิ่งค่ะ
ซิมโลด
ซิมโลด
จักหน่อยมีแต่กินบ่ต้องซิม
<laughs>
อืมร้อน
พอแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือหั้นเด้อแซ่บ
ผักใส่พี่น้อง ก็จะเหลือเนาะ
แซ่บก๋วยเตี๋ยวเรือ คือผัดไทยมันอยากหวานหลาย
รสชาติของไทยมันแบบเขาเน้นหวานเนี่ย
หวานเค็ม ทั้งเค็มทั้งหวาน
ตอนนี้มันอยากจ้างนี่
บ่ใส่น้ำหลายบ่จัก
จักปรุงบ่ถือวิธีบ่จักหั่นแหละ
ค่อนข้างจาง
ย้านเขาเจ้ากินน้ำน้อยๆหนึ่งหั้นนะ
ย่านอยู่ตอนนี้จนมันลอย เป็นข้าวปุ้นได้นี่
อืม
เป็นข้าวปุ้น อร่อยค่ะ เป็นจังได แซ่บ
อืม
<laughs> มันกันผักบัวลงไป
คือบ่ปิดถ้วยลงอู้ความไก่ตกผม
<laughs> ไก่ตัวกงใหม่เลยอ้าวแต่มันคือบ่ขอโลกอีกโต
มันบินขึ้นมา
แม่ลูกซุมนี้
จักหน่อยมันก็เข้า
นู่นนี่แซ่บ มันบ่คิ้วแห้งคือผักบัว
อืม
งั้นผักขาวทองหันเสือโอ้ยให้ถูกเอาตัวนี้
<laughs>
ขาวทองกำลังเป็นจักหยอด
มันก็เป็นเอามากินแหละ กกมาแข็งแทงมือข่อยเด้อ มาแข็ง จะมันแซ่บมาแข็งหวานหวาน
แซ่บ มือหนึ่งกำหนึ่งไม่เอามากิน
แม่นบ่
ข้าวทองจะถือแบบกินกับข้าวปุ้น ตัวข้าวปุ้นกะเลียเพื่อน
อืม
คิดฮอดเลย คิดฮอดตัวเพลง
ไม่ไปถิ่มหน้าข้าวปุ้น
พิมพ์บ่ค่อยไว้คุยได้
แต่กุยเยอะมันผ่าอยู่หลังบ้าน
อืม อืมอืมอืม อืมดอกดาว อืม ผักคาทอง แม่นแหละเขาอยากคนไทยเขากินเขาเฮ็ดน้ำน้อยหนึ่งหั่นน่ะ
เขาใส่น้อยหนึ่งอยู่หลุมพุ่นเด้
อืม
เว้นมาเขาจานกับจานน้อยเดียวบ่เป็นคือเฮาจาน มันก็จางไปหมดนี่สิเฮ็ดหยัง จะใส่น้ำหลายโพด
มักกินมะแขง
คุยแจ่วเด้แจ่วอยู่เด้
อืมเนาะ
แจ่วแซ่บคือหยัง
บ่ได้กินข้าว ตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดอันนั้น เมนูพิเศษสุดท้ายฝนตกบรรยากาศฟ้ามืด เลยเตรียมหยังบ่ทันเนาะก็เลยไปเห็นซองข้าวปุ้นนี่แหละก็เลยเอามาลวกแล้วก็เฮ็ดกิน หิวข้าวตอนนี้หิวข้าวอีหลีอีหลอ <laughs> บ่ได้กินหยังแต่เฮ็ดกินแต่อันนั้นอย่างเดียว
เอาเตามาดัง เอาศีลมาปิ้ง ปิ้งมากินน้ำ
มันคำเด้อมันสลัวล่ะ
นั่นนะทำก็พอดี
บ่ขอสิจี้เหล้าขาว
ปิ้งมากิน ข้าวเดียวดอกผีมันสิยาก
เฮ็ดแจ่วหั้นแหล้วมันโดนแจ่วเพีย
แจ่วอีหยัง โอ้
เป็นหยังเฮ้ย
ไก่ตัวกงไหม
<coughs> เป็นจั่งใดรสชาติ
รู้สึกว่าจาง
แปลกๆใหม่ๆเนาะบ่เคยกินอิหยังที่เป็นแบบนี้จักเทื่อ หรือว่าเป็นนำข้อยปรุงผิดวิธีเนี่ยก็แม่นแหละ
ฮ่าๆได้บินขึ้นอีกล่ะ
ใกล้ขึ้นไปละ
เพิ่นบ่ได้ฮะ
โอเคเกลี้ยงแห้งเอิดเติดเอ้ยยังเครื่องถ้วยแล้วก็เส้นสิเบิดแล้วแหละ
กินแม่กินมาหมด เสือเสียงกิน
เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบใจเด้อ ลุยต่อเฮา
แล้วบอกว่าลูกเขาโลกเด้อ
อืม